ราคาประเมินสูงหลายพันส่วนเหรียญเกตนั้นราคาเป็นหมื่น สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเนาะกับช่องของป.ปลาสวัสดีฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสม ต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะเห็นเหรียญกระจิ้วริ้วแบบนี้โอ้โห ท่านผู้ชมฮะข้อมูลราคาประเมินนี่สูง หลายพันบาทกันเลยทีเดียวนะหลายพันบาทก็มีตั้งแต่ระดับ ไงท่านผู้ชมมา 2,000 3,000 ก็มีราคาหนังสือที่ประเมินไว้ ท่านผู้ชมฮะราคาผ่านการเกรดเนี่ยหลักหมื่นเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะหลักหมื่นเลยแต่เหรียญก็ต้องโอ้โหชนิดว่า สวยขั้นเทพเลยท่านผู้ชมฮะ ราคาประเมินหลายพันส่วนเหรียญเกรดนั้นราคาหลักหมื่นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่5นี่คือเหรียญเฟื้องท่านผู้ชมฮะชนิดราคาเฟื้องร.5ตราแผ่นดินนั่นแหละเรียกกันง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ใครที่มีฮะได้เวลาแล้วเนาะได้เวลาแล้วสำหรับเหรียญ เฟื้องท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญกษาปณ์เงินชนิดราคาเฟื้องตราแผ่นดินนี่คือรูปแบบของตราแผ่นดินที่ป.ปลาเคยทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วเนาะรูปแบบตราแผ่นดินเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เขาจะแตกต่างจาก1บาทนะ1บาทบาท105ตราแผ่นดินเขาจะเป็นรูปตราแผ่นดินอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมแต่นี้ก็คล้ายๆกันเรียกคล้ายๆกันแต่รูปแบบก็ไม่คล้ายสักเท่าไหร่เนาะเอาง่ายๆเลยว่า เหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีเดี๋ยวเราว่าราคากันเนาะก็ พูดถึงทางด้านราคาท่านผู้ชมฮะเหรียญเฟืองก็ราคาเนี่ยที่จริงแล้วป.ปลาเข้าไปสืบเสาะแล้วก่อนจะทำการประกาศรับซื้อเนี่ยมาบอกราคารับซื้อนี่ก็พูดถึงเหรียญเฟืองราคาก็ไม่ไกลกันกับเหรียญร.5ตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะนะส่วนราคาประเมินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโอเคเนาะเราซื้อขายกันจริงนะการซื้อขายกันจริงก็ เหมือนมีแขนมีขามีชีวิตมีตัวมีตนนั่นแหละท่านผู้ชมฮะขยับได้ตลอดเวลานะแต่สำหรับการประเมินในหนังสือเนาะบันทึกเสร็จปั๊บพิมพ์ปุ๊บปั๊บปั๊บเป็นหนังสือขึ้นมาก็กี่ปีกี่ปีตัวเลขราคาประเมินเขาก็จะอยู่ตรงนั้นอันนี้ป.ปลาเปรียบเทียบเฉยๆนะเปรียบเทียบให้ฟังว่าราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงอาจแตกต่างกันนะสำหรับเหรียญเฟืองก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะนะราคาที่ประเมินไว้สูงถึงหลายพันแต่ป.ปลาเข้าไปดูราคาซื้อขายจริงนั้นก็ตามสภาพท่านผู้ชมฮะเอากันง่ายๆตามสภาพเลยคล้ายๆเหรียญบาท105ตราแผ่นดินนั่นแหละท่านผู้ชมนะป.ปลาเข้าไปสืบเสาะดูก็เหมือนกันนะสภาพผ่านการใช้งาน ซื้อกันตามสภาพนะท่านผู้ชมฮะต่ำสุดเนี่ย ต่ำสุดเหรียญช้ำที่สุดช้ำที่สุดก็จะเห็นขายกันระดับ100 กว่าบาทก็มี 120 150 200 300 400 500 600เป็นหลักพันท่านผู้ชมฮะนะ เป็นหลักพันก็มีสูงกว่าพันก็มีนี่คือราคาซื้อขายจริงท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเราก็ ซื้อขายกันตามสภาพอยู่แล้ววันนี้ท่านผู้ชมฮะง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องเรียบเรียงอะไรกันมากแล้ว ท่านผู้ชมฮะเหรียญเฟื้องผลิตออกมาครั้งแรกก็คล้ายๆร.5ตาแผ่นดินนั่นแหละไม่มีรศฮะผลิตปีรศเดียวกันผลิตปีรศ95ท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญเฟื้องนะผลิตรศ95หลังจากนั้นก็มาเป็นรศ120ไล่ไปเรื่อยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเขาน่าจะไปจบที่รศ127นะ สำหรับเหรียญเฟื้องแต่ว่าถ้าหากเป็นบาท1 ร.5เนี่ยเขาจะไปจบที่126ใช่ไหมฮะใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่เนาะ ปาตกข้อมูลไหมเนี่ยแต่เฟืองเนี่ยน่าจะจบที่127นะไม่มีรศแล้วก็มารศ120 12 1122ไล่ไปเรื่อยท่านผู้ชมฮะก็มีกันหลายรศแต่ละรศก็ซื้อขายกันตามสภาพเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันว่ารศไหนราคาสูงที่สุดก็น่าจะเป็นรศ120ใช่ไหมรศ120ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันใหม่เอาใครที่มีท่านผู้ชมเหรียญเฟืองเนี่ยอย่างเหรียญอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็ช่วงนั้นปายังไม่ประกาศรับซื้อเป็นทางการเลยนี้เขาช้ำมากเห็นไหมฮะเขาช้ำมากเนาะรูปลักษณ์ก็ค่อนข้างจะจางเล็กน้อยแล้วแต่ว่ายังถามว่าดูได้ไหมดูได้ครับขอบเขาสวยมากท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ดูเฟืองนะเหรียญเฟืองเป็นเหรียญขนาดเล็ก <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นรศ127นะปาจำไม่ผิดถ้าดู ส่องกล้องดูแล้วเนี่ยแต่เขาลบเลือนไปแล้วท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นรศอะไรท่านผู้ชมฮะนะแตกต่างจากนอกจากเหนือจากรศ120นะก็ใครที่มีท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญเฟื้อง ไม่ว่าจะเป็นไม่มีรศหรือรศ121 122 123 124 125ท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันตามสภาพนะ ก็เริ่มกันที่หลักร้อย ไปจบที่หลักพันตามความสวยงามจากกี่ร้อยหรือเท่าไหร่พันท่านผู้ชมฮะป้าเห็นเนี่ยผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยนะอันนั้นเขาขายออกท่านผู้ชมนะฮะป้าก็เอามาเป็นข้อมูลนะเขาขายออกก็ไม่เกินอันนั้นเขาขายออกแบบว่าไม่มั่นใจว่าลงไว้นะท่านผู้ชมเนาะก็เหรียญละโอ้ยสูงเหมือนกันนะ 2,000 ก็มีพันกว่าก็มีสำหรับเหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะนะ900 800 700 600 500 400ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญเจาะรูเขาก็ยังเอาไปขายท่านผู้ชมนะเขาก็ลงขายเหมือนกัน <laughs> สำหรับข้อมูลการซื้อขายเหรียญเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญเฟืองเดี๋ยวรายละเอียดปาจะให้มากกว่านี้วันนี้เรามาประกาศรับซื้อแบบสั้นๆกันไปเลยเนาะปาไม่ทำคลิปวิดีโอยาวนานนักใครที่มีเหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะนะก็ถ้าหากสภาพนี้ปาก็อาจจะซื้อได้ในราคาเหรียญละ200ท่านผู้ชมก็ดูเอานะฮะนะเขาจางแล้วแหละเขาลบเลือนบ้างนะ อาศัยว่า อ่ะอาศัยว่าขอบเขายังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยแต่เขาลบเลือนเนาะกลางเหรียญก็มีรอยขูดขีดนะตอนปารับมาก็ไม่เป็นทางการแล้วบางครั้งก็เหรียญละ100บ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมฮะนะก็มีไม่กี่เหรียญถูกแบ่งไปหลังไมค์ค่อนข้างเยอะแล้วแหละวันนี้ปาก็เลยมาทำคลิปประกาศรับซื้อซะท่านผู้ชมฮะจังหวะว่างๆพอดีอ่ะเหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะ ใครที่มีถ้าเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณ200 100กว่าบาทเขาเสียจริงๆท่านผู้ชมว่าเขาช้ำมากเลยเห็นไหมฮะเขาช้ำจริงๆเนาะก็ว่ากันไปตามสภาพแต่สำหรับเหรียญนี้เอาปาให้ดูท่านผู้ชมมาดูด้านไหนก่อนดูด้านหลังก่อนเนาะ ดูด้านหลังท่านผู้ชมว่าสองเหรียญนี้เฟืองเหมือนกันนะ เขาเป็นเฟืองเหมือนกันจะมีรอสอมีไม่ต้องว่ากันละเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนแต่เหรียญนี้เขาสวยกว่าเห็นไหมฮะนะถ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าใครที่มีนะก็อาจจะซื้อกันได้ ระดับ300ขึ้นไป300 400 500ก็ท่านผู้ชมมาดูตามสภาพเหมือนปารับซื้อเหรียญรอ5บาท1 รอ5ตาแผ่นดินนั่นแหละนะ เราก็มาเริ่มต้นกันเหรียญละ <coughs> ราวเหรียญละ300 400เลยขึ้นไปท่านผู้ชมฮะนะ โอเคไหมอ่ะ เอาง่ายๆเลยถ้าไม่มีรอสอเอาแบบสไตล์เดียวกันก่อนเนาะเพราะว่าปาดูข้อมูลมาท่านผู้ชมเหรียญที่ผ่านการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นกันอันนี้ก็พูดถึงเริ่มต้นเหรียญไม่เหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ส่งต่อได้นะรู้ไหมฮะเขาเริ่มต้นกันยังไงเริ่มต้นเหรียญละ300นะเริ่มต้นเหรียญละ300ก็คือเหมือนเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะขนาดนี้น่าจะได้ใช่ไหมฮะเริ่มต้นที่300นะ เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยดูเขายังคมชัดพอได้อยู่เห็นไหมฮะนะเริ่มต้นที่300 400 500ก็ว่ากันไปนะตามสภาพแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ถึง300นะท่านผู้ชมเนาะ สังเกตดูนะเขาลบเลือนหมดละ ลบเลือนแล้วด้านนี้ก็ลบเลือนเห็นไหมฮะใช้คำว่าอะไรเอ่ยประปาใช้คำว่าลบเลือนท่านผู้ชมมาเหรียญนี้คงไม่ถึงนะ เป็นเรื่องธรรมดาลองสังเกตดูนะฮะลองสังเกตดูเนาะโอเคไหม ใครที่มีเหรียญเฟืองฮะ ใครที่มีเหรียญเฟืองประปารับซื้อตามสภาพนะถ้าสภาพอย่างเหรียญนี้ก็อาจจะซื้อขายกันได้หลักร้อยต้นๆหรืออาจจะซื้อขายกันไม่ได้ท่านผู้ชมฮะนะ ตรวจสอบแล้วอาจจะค่อยว่ากันใหม่นะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ช้ำมากแต่ว่าเอาไม่เป็นไรใครที่มีช้ำหรือไม่ช้ำก็ลองส่งมาก่อนระดับนี้ก็น่าจะอยู่กันที่100กว่าบาทนะหรือไม่ก็200ถ้าสวยกว่านี้สักนิดนึงแต่อะถ้าผ่านใช้แล้วส่งต่อได้แบบเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะอะผ่านใช้แล้วส่งต่อได้แบบเหรียญนี้นี่เขาก็ช้ำเหมือนกันมีร่องรอยเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรฮะถ้าระดับนี้ท่านผู้ชมฮะภาพจะดิ้นนิดนึงท่านผู้ชมเนาะ ถ้าระดับเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะหน้าหลังแบบนี้หน้าแบบนี้โอเคไหมฮะเดี๋ยวปาขยับนิดนึงท่านผู้ชมฮะหน้าแบบนี้ หลังระดับนี้ท่านผู้ชมฮะปาให้เหรียญละ300ขึ้นไปก่อนเนาะเหรียญละ300โอเคไหมฮะ ถ้าหากกลางเหรียญขอบเหรียญเขาสวยไปเรื่อยก็ว่ากันใหม่ ท่านผู้ชมฮะใกล้เคียงแบบนี้เนาะเราเอาง่ายๆว่าเริ่มต้นผ่านใช้งานนะท่านผู้ชมมาปาก็ดูในเพจมาตามอะไรมานั่นแหละนะสภาพอย่างเงี้ยนะ ก็เริ่มต้นที่300เริ่มต้นที่300ก่อน โอเคไหมฮะ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนะขอสภาพนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ300ใครที่มีเหรียญเฟืองฮะ เก็บไว้เยอะๆก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้อ่ะเนาะเดี๋ยวเรามาคุยทางด้านราคากันวันนี้ป.ปลามาทำราคาคร่าวๆให้ดูแล้วก็ยกเหรียญตัวอย่างมาให้ดูอ่ะเหรียญนี้ช้ำมากท่านผู้ชมฮะไม่รู้ว่าช้ำอะไรนักหนุ่มนักหนาเนี่ยเนาะเหรียญเนี้ยก็คงจะซื้อเนี่ยท่านผู้ชมมากลานกันหมดละนะก็เป็นเรื่องธรรมดาผ่านมาหลายปีนะเนาะอ่ะอย่างนี้ก็ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะ100 100ต้นๆนะถ้าเสียมากเราก็อาจจะรับซื้อไม่ได้ถ้าอย่างนี้ก็ยังพอไหวท่านผู้ชมฮะอ่ะนะขอบก็บิ่นแล้วล่ะนะแต่ป.ปลาก็เอาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะอ่ะผ่านใช้สภาพ ส่งต่อได้เหรียญละ300 400 500 600ไล่กันไปท่านผู้ชมฮะทำสไตล์เดียวกับเหรียญบาท105ตราแผ่นดินนะโอเคเนาะสำหรับเหรียญเฟืองจบละท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นเหรียญสลึงนะเป็นเหรียญสลึง ราคาที่ป.ปลามาให้เนี่ยป.ปลาให้ป.ปลาก็ไปตรวจสอบท่านผู้ชมตามช่องทางต่างๆเว็บไซต์ต่างๆนะเขาก็ซื้อขายกันตามสภาพนะแต่ว่าราคาประเมินกับเหรียญผ่านเกรดแน่นอนท่านผู้ชมอะไกลกันราวฟ้ากับดินนอกเป็นเหรียญผ่านเกรดก็ธรรมดานะผิวไฟจับกันเปรี้ยเลยแดงนึบเลยท่านผู้ชมอะอย่างนั้นนะเขาเอาไปเกรดนะเกรดแล้วมีสักกี่เหรียญเองท่านผู้ชมอะเขาก็ตีราคามาเป็นหมื่นเป็นเรื่องธรรมดานะวันนี้เราคงจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญของที่เหรียญเฟืองที่ผ่านการใช้งานนะเรามาซื้อขายกันตามสภาพเพื่อให้ป๊าป๊าได้ไปส่งต่อเนาะอย่างเหรียญเกรดเนี่ยป๊าป๊าคงสู้ไม่ไหวนั่นรับมาก็จะไม่มีใครรับต่อเราเนาะก็ประมาณนั้นเหรียญเกรดก็คงจะอยู่ในตำแหน่งของสูงสุดไปแล้วล่ะแต่ป๊าป๊าเป็นช่องที่เล็กๆมาทำคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญเข้าขายออกเพื่อไปแบ่งปันให้ประชาชนชาวไทยเหมือนป๊าป๊าไงท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นก็ป๊าป๊าก็บอกว่าเหรียญเฟืองท่านผู้ชมฮะราคาประเมินหลายพันส่วนเหรียญเกรดนั้นราคาหลักหมื่นแต่วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่เหรียญหลักร้อยอ่ะใครที่มีเหรียญเฟืองฮะท่านผู้ชมฮะนะผ่านใช้เริ่มต้นกันตรงที่เหรียญละ300 400ไปก่อนนะสวยไปเรื่อยก็นั่นแหละท่านผู้ชมนะ6 7 8 9 10 พันอะไรก็ว่ากันไปมาขอให้มีมาแล้วก็ให้โอกาสจังหวะป.ปลาได้นำเหรียญจากท่านมาแล้วมาแบ่งปันต่อก่อนนะโอเคไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ